อะไรทั้งหมดทั้งมวลที่มันมีปัญหาค่ะ มันจะคลี่คลายมันจะลงตัวมันจะดีขึ้นเพราะมันถึงเวลาแล้วไง ฮันโดลานเนเปอันตรูฮายายันเซนาซาลู สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot ค่ะ กับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์คนนี้ค่ะช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไปเพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดี คลิปนี้นะคะ ก่อนสิ้นปีนี้เดือนธันวาคมอีกไม่กี่วันจะมีข่าวดีเรื่องความรักไหม มีความคืบหน้าใดๆอยากจะบอกกับทุกท่านที่เข้ามาชมไหมจ๊ะฝากกดติดตามช่องนี้นะทั้ง TikTok YouTube ค่ะเป็นค่าครูแล้วก็อีกหนึ่งช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ค่ะช่องนั้น TikTok YouTube แล้วก็เพจด้วยนะจ๊ะช่องแห่งการสนับสนุนให้ทุกท่านรักตนเองเห็นคุณค่าตนเองสร้างงานสร้างสมาธิ ต่องานให้ดีขึ้นปรับพลังงานยกระดับจิตยกระดับพลังงานยกระดับจิตใจความคิดเทคนิคดีๆต่างๆหลายท่านไปชมแค่คลิปก็เปลี่ยนตัวเองได้เลยถ้านำทุกเทคนิคไปใช้นะมี playlist ด้วยค่ะชมแล้วถูกอกถูกใจต้องการรับคำปรึกษาส่วนตัวนะคะหรือเรียนส่วนตัวลงกลุ่มคลาสคอร์สใดๆหรือเชิญไปบรรยายจาก Office Building ละลายพฤติกรรมมากมายเลยค่ะอยากนะคะสนใจ ต้องการรับคำปรึกษาเราก็เรียนดังกล่าวค่ะแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยที่เกี่ยวเนื่องกันนะจ๊ะทัก ID Line ที่อยู่ตรงหน้า Bio Profile ได้เลยค่ะลูกปัดวรินโค้ชเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความรักในช่วงนี้ชอบอะไรประโยคไหนนำไปใช้ไม่ชอบสิ่งใดทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะจ๊ะเพื่อความสุขความสวยงาม ชอบใครไว้เปล่า แอบรักใครหรือเปล่าเล็งใครไว้หรือเปล่า มีเกณฑ์สมหวังนะนี่ใบแรกเลย The Star มันเจิดจ้า เป็น The Star ในใจFour of Cup เดี๋ยวต่อนะต่อ King of Swords คุณและเขาอะค่ะ <laughs> Four Pentacle เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับ คนที่คิดมาก คนที่ชอบใช้ความคิด คิดเยอะคิดเกินไปบางทีได้ คนที่ ขี้หวง ไปจนถึงขี้หึงได้แต่เป็นคนที่ทำงานเก่งมีศักยภาพสูง นะดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบคล่องตัวเลยทีเดียวค่ะ แต่มีอีโก้แล้วก็ดื้อ ที่ผ่านมามันจะลงไม่ลงเอยไม่ลงล็อก ไม่เข้าใจกันตรงไหนหรือคิดไปเองทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดการคลาดกันใดๆ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นแล้วค่ะ แต่มันถึงเวลาเปลี่ยนแปลง ที่โค้ช ทำคลิปเนาะถามไปว่ามันจะมีสถานการณ์ความรักใดๆ ที่ดีขึ้นไหมในช่วงนี้เนี่ย อะไรทั้งหมดทั้งมวลที่มันมีปัญหาค่ะ มันจะคลี่คลายมันจะลงตัวมันจะดีขึ้นเพราะมันถึงเวลาแล้วไง ถึงรอบวัฏจักรแล้วอะ เปิดต่อ นะคะ แล้วยังไงนะมายืนยันแซ Page of Swords เนี่ยไอ้ที่มันเคยผิดหวังไปอะ มันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะ แล้วแต่ฝั่งเลยหรือเธอคนนั้น ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้อะค่ะหรือปฏิเสธ แต่อยากกลับมาค่ะ กลับมาแสดงออก take action กับความสัมพันธ์โอ้ยนี้ พุ่งมากอุ๊ย เมื่อกี้ Two of Cups เกิดขึ้นน่ะ แต่มันล่วงมาพร้อมกันไม่เอาไม่เอา ถ้าจะมาอีกโค้ดเปิดใหม่เฮ้ย Judgment เห็นไหมมันต้องเกิดสิ่งนี้เพราะว่าเกิดสิ่งนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันดีขึ้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นตอนนั้นมันยังไม่เข้าใจกันนะเห็นไหม Three of Swords เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ Nine of Wands ไปพัฒนาไปเติบโตไปชำระจะบอกชำระสาสางนั่นแหละ ไปทำสิ่งต่างๆนะคะของตนเอง The Magician Ace of Swords Ace of Pentacles ใช่ไหมFive of Pentacle นะคะ ขออภัยจ้ะหล่นมาอยู่ดีอ่ะ แบบการฟุบออกมาโค้ดก็หยิบออกมาเนี่ยเขาจะออกไง พูดก็ได้จ้า <laughs> พี่เมตตา ไพ่นะชื่อไพ่ Two of Cups ค่ะ หล่นมาอีกแล้ว ขนาดโค้ดเก็บไปนะ คุณเป็นคู่กันไง คุณเลือกกันจริงๆ คุณเลือกกันตั้งนานแล้ว คุณรู้แล้วว่าคนนี้ แตกต่างจากคนอื่น แตกต่างจาก ที่คุณเคยประสบพบเจอมา มันมีแรงดึงดูดบางอย่าง มันมีความ intense เข้มข้น ลึก ละมุนละไม จนตกใจอ่ะ จนแบบ เอ๊ยยังไงเนี่ยแยกออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปอยู่ในพลังงานของตนเอง ไปโฟกัสในฝั่งของตนเอง ทำเรื่องตนเองต่างๆ แล้วเนี่ยมันถึงเวลาแล้วเนี่ย เห็นไหม เป็นคนมีของทั้งคู่เลยนะ ขอให้สุขสมหวังมากๆเลยค่ะ สิ่งนี้เป็นของคุณ เดี๋ยวมาดูท้ายสำรับเรากันค่ะ โอ้ยอยากจะเชื่อเลยเนาะ พี่ไพ่เขาอยากบอกไง เก็บไปแล้วก็ล่วงมาใหม่ใบเดิมเลยค่ะ เห็นไหม ได้คืนกลับมา โค้ชจะไม่พูดเรื่อง twin flame คู่แท้ใดๆ หรือแบบไหน แต่เอาเป็นว่า ปัจจุบันสำคัญที่สุดเมื่อเลือกกันละกันค่ะ เก็บอดีตเป็นบทเรียนเริ่มต้นใหม่ จับมือกันไปต่อรักแท้ไม่แพ้อะไร แพ้อย่างเดียวคือไม่รักหากคุณรักกัน ทำให้สวยงามทำให้ลงตัวอย่ากลัวสิ่งใดเลย นะคะ รักกันแล้วเลือกกันแล้วเจอกันแล้ว ก็ขอให้สุขสมหวังทุกทุกท่าน นะคะโอ้ยโคดอิดได้ไหมเนี่ยไม่เหงาแล้วสินะธันวาคมนี้น่ะ เพราะมันจะเกิด อะไรขึ้น เดี๋ยวท่านรู้เองแล้วแต่เคสนะคะขอมีความสุขมากๆค่ะอย่าลืมติดตาม2ช่องนี้ด้วยนะ